สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ วันนี้นะคะเราเอามาอีกแล้วนะคะ กับรถ Hyundai นะคะ HYUNDAI H วัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นะคะ ด้านในเป็น เจ็ด ที่นั่งแต่งเป็น VIP เลยนะคะ มีความพิเศษหลายอย่างเลยค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวตามไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น HYUNDAI H วัน นะคะ Deluxe ปี สองพันสิบแปด นะคะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Deluxe ด้านในจะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ แต่งเป็น VIP นะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าใหญ่นะคะ จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องรอบคันนะคะ มีกล้องหน้ารถ มีไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ตัวนี้ไฟเป็นไฟลูกแก้วแล้วนะคะ ด้านใน ตัวนี้เป็นเป็นยางมิชลินนะคะ เป็นยางมิชลินทั้งสี่เส้นเลยตัวนี้ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโช้คถุงลมนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เรามีโช้คถุงลมนะคะ แถมให้ลูกค้าด้วย หรือว่าจะเป็นโช้คเดิมนะคะ เราก็ยังมีให้นะคะ ถ้าใครอยากเปลี่ยนกลับเป็นโช้คเดิมก็ได้สำหรับโช้คถุงลมตัวนี้นะคะ มีไว้สำหรับปรับความนุ่มนวลนะคะ ของท้องถนนเวลาเราขับขี่นะคะ เอาตามความต้องการของเราเลย แล้วแต่การใช้งาน ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ มีกล้อง มีกล้องรอบคันนะคะ กระจกด้านนี้ กระจกด้านนู้นนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำมีแถบไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้ มีกันสาดค่ะ ตัวนี้มีกันสาดทั้งสองบานนะคะ มือจับประตูนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ ด้านในเป็นเจ็ดที่นั่งแบบนี้ปูพรมกระดุมให้แล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตามไปดูรายละเอียดด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว HYUNDAI H วัน Deluxe เลยนะคะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านนู้น เดี๋ยวเรามาเปิดดูภายในกันนะคะ เปิดฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นฝาท้ายธรรมดานะคะ มีกล้องนะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะ อยู่ตัวนี้นะคะ มองเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะสามแถวนะคะ สีครีมเลยนะคะ เบาะแถวสามนะคะ ปรับเดินหน้า ถอยหลังได้นะคะ สามารถเก็บสัมภาระก็ได้นะคะ ตัวนี้อ๋อขอโทษทีเป็นเบาะสองแถวค่ะ รถนะคะ เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้าไปดูใกล้ๆ ค่ะเดี๋ยวเราปิดฝาท้ายกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันค่ะ เริ่มต้นจาก ฝั่งประตูด้านคนขับกันก่อนนะคะ ตัวนี้ แม่แรงอะไหล่อยู่ครบค่ะ แผงประตูนะคะ แผงประตูตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีครีมนะคะ สลับกับสีดำนะคะ ด้านคอนโซลก็เช่นเดียวกันนะคะ สีครีมสลับกับสีดำนะคะ เดี๋ยวแล้วก็ตัวนี้เบาะเบาะสีครีมนะคะ เป็นเบาะธรรมดา นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างประตูกันบ้าง ด้านข้างประตูนะคะ รถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชน ไม่มีถอดประตูนะคะ เป็นรถเดิมๆเลย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนรถกัน อุ้ย ขึ้นมานั่งด้านบนรถนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันก่อน อ่าตัวนี้นะคะมาดูที่พวงมาลัยกันก่อน ตัวนี้เป็นพวงมาลัยหนังสีดำนะคะ Multi-Function ตัวนี้เป็นตัว Deluxe แท้นะคะ มี Cruise Control นะคะ มี multi สองข้างนะคะ มีโหมดการใช้งานนะคะ ปรับ เพิ่มเสียงลดเสียง เลือกโหมดการใช้งานตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ตัวนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ วิ่งไปเพียง เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ วิ่งน้อยมากๆนะคะ มาดูด้านด้านล่างตัวนี้นะคะ เป็นระบบควบคุมนะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้าง ตัวนี้เป็นที่เปิดไฟด้านบนด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเซตกับรีโมทรีโมท เปิดปิดประตูทั้งสองข้าง นะคะ แล้วก็อันนี้ปรับระดับไฟนะคะ ด้านนี้นะคะก็เป็นช่องแอร์นะคะ เป็นกรอบแอร์นะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ไปต่อกันที่คอนโซลเลยนะคะ คอนโซลนะคะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ สลับกับสีครีมที่เก๊ะนะคะ ที่ที่ช่องเก็บของนะคะ ตัวนี้นะคะคอนโซลก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยกระดำกระด่างนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทางทางด้านประตูฝั่งนู้นนะคะ รถก็ไม่เคยชนเหมือนกันนะคะ ทางนู้น ประตูไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะคะ ประตูเดิมๆรถเดิมๆเลยนะคะ ใหม่กิ๊บๆสวยๆแบบนี้จากโรงงานเลย นะคะ มาดูด้านบนเพดานกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนลงมาที่วิทยุนะคะ ตัวนี้นะคะ ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะคะ มีกระจกนะคะ มีไฟนะคะ เหมือนกันค่ะด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน นะคะ แต่เปิดยากนิดนึง อ่ะอย่างนี้ นะคะ ด้านบนนะคะ มีที่เก็บของอย่างนี้เลย นะคะ ไฟนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะแถมกล้องนะคะ กล้องติดหน้ารถแบบ Full เอช ดี เลยนะคะ ตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงจะเป็นหน้าจอแบบ Touch Screen นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่เมนูกันนะคะ เป็นหน้าจอ Touch Screen นะคะ มีระบบนำทางนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ ยู เอส บี ได้นะคะ YouTube Facebook นะคะ เบราว์เซอร์ได้หมดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Smart View นะคะ เราสามารถมองเห็นตัวกล้องรอบๆตัวรถได้รอบคันเลยนะคะ จะเป็นมุมมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ปรับมุมมุมมองตามที่เราอยากมองเห็นได้เลยนะคะ มีหลายเลนส์ด้านข้าง ด้านข้างนี้นะคะ แล้วก็ นี่เราสามารถมองเห็นด้านข้างอย่างเดียวก็ได้ มี Navigator นะคะ ตัวนี้ มีระบบนำทางนะคะ ด้านล่างนะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ Digital เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ Digital ด้านล่างนี้นะคะ มีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ เอช ไอ เอ็ม เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ เป็นที่เสียบคอมนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่วัดระดับลมนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ มีมีโช้คโช้คลมนะคะ ตัวนี้มีโช้คลมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วัดวัดถุงลมนะคะ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ ปรับ control ด้วยรีโมท แต่ท้ายคลิปเราจะเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เบาะเหมือนเดิมค่ะฮุนได <coughs> คันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ สามารถนั่งได้สามคนนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Deluxe นะคะ แต่งเป็น วี ไอ พี นะคะ เป็น Deluxe นะคะ HYUNDAI H1 Deluxe แต่งเป็น วี ไอ พี ไม่ได้เป็น Grand Starex นะนะคะ ตัวนี้แต่งเป็น วี ไอ พี เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ค่ะ เป็นเบาะสีครีมนะคะ ไฟฟ้ามิกกี้เมาส์ วี ไอ พี ทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัวนี้สามารถปรับไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้น เอนลงนะคะ ตรงนี้ก็ไฟฟ้านะคะ ความพิเศษคือตัวนี้นะคะ จะมีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะคะ โดยปกติเบาะ วี ไอ พี จะไม่มีที่เสียบ ยู เอส บี เนาะ ตัวนี้มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ปูพรมกระดุมรอบๆคันนะคะ ด้านบน ด้านบนนะคะ มีจอกลางนะคะ จอกลางตัวนี้นะคะ จะลิงก์กับจอด้านหน้า จอกลางตัวนี้จะลิงก์กับจอด้านหน้า ตัวนี้จะทำงานอัตโนมัตินะคะ เพียงแค่กดตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ไม่ต้องไปง้างมัน อ่ะตัวนี้จะเจาะลิงก์กับจอด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราปิดก่อนค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะด้านเบาะด้านด้านหน้านะคะเราก็จะมีที่วางแก้วตรงนี้ นะคะ หรูหรามากค่ะมีตกแต่งลายไม้ด้วยนะคะตัวนี้ที่วางแก้วที่วางของ นะคะด้านหลังส่วนด้านหลังนะคะเบาะก็สามารถพับ พับขึ้นพับลงได้พับตรงที่นั่งนะคะเดินหน้าถอยหลังเบาะได้นะคะด้านบนนี่ก็จะเป็นไฟ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ห้องเครื่องกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันต่อบ้างนะคะ อ่ะ มาดูด้านหน้านะคะด้านหน้าตัวนี้เปิดฝากระโปรงออกมานะคะดูห้องเครื่องนะคะฝากระโปรงตัวนี้นะคะฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ น็อตไม่ขยับเลยนะคะตัวนี้ แผ่นกันความร้อนนะคะไม่มีไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะคะดูได้เลยนะคะตัวนี้ ด้านข้างนะคะรถไม่มีชนนะคะ รถไม่มีชนเลย ตัวนี้นะคะจะเป็น HYUNDAI H วัน Deluxe นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะตัวนี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการดูรายละเอียดนะคะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะรถคันนี้นะคะก็จะเป็น HYUNDAI H วัน นะคะ Deluxe นะคะแต่งเสริมภายในนะคะเป็น VIP เลยนะคะตัวนี้ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะตัวนี้มีกุญแจครบนะคะทั้งสองดอกนะคะกุญแจประตูสไลด์นะคะกุญแจสำรองนะคะ แล้วก็กุญแจตัวจริงนะคะตัวนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะติดต่อปาล์มฝ่ายขายโดยตรงได้เลยนะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะแล้วก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะหรือลูกค้าท่านใดนะคะอยากเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาได้ที่ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า ตลิ่งชันกรุงเทพนะคะเลยสายใต้ใหม่มาประมาณ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ